สงกรานต์ไล่โว่สุดชื่นมื่น สสพนมและหน่วยงานรัฐร่วมสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่น วันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายพนม โพแก้ว สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต ห้า จังหวัดกาญจนบุรี พร้อมนายสุริยศักดิ์ เหมือนอ่วม นายอำเภอสังขละบุรี พันตำรวจเอกสันติ พิทักษ์สกุล ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรี หัวหน้าส่วนราชการ นางสาวสริยา บุญมาก ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกาญจนบุรี ได้เดินทางไปร่วมงานสืบสานประเพณีสงกรานต์ที่หมู่หนึ่งตำบลไล่โว่ อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีนายสมชาย วุฒิพิมลวิทยา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลไล่โว่ รวมทั้งประชาชนชาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงมาให้การต้อนรับ และร่วมงานประเพณีสงกรานต์เป็นจำนวนมาก
สำหรับประเพณีสงกรานต์ของชาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงนั้น ถือเอาวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน ห้า เป็นวันมหาสงกรานต์ โดยเช้าวันนี้ชาวบ้านทุกเพศทุกวัย ต่างจูงลูกจูงหลานเดินทางมายังวัด ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานสงกรานต์ในทุกๆปี พิธีการเริ่มตั้งแต่ช่วงเช้า ด้วยการรับศีล ฟังธรรมจากพระภิกษุสงฆ์ ต่อจากนั้นผู้ที่มาร่วมงานจะร่วมกันตักบาตรข้าวสุกใต้ต้นโพ ก่อนจะนำข้าวในบาตรไปถวายพระภิกษุ กรวดน้ำอุทิศบุญกุศลที่ได้ทำในครั้งนี้ ต่อจากนั้นจึงเข้าสู่พิธีการไหว้เทพยดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าป่า เจ้าเขา ที่ปกปักรักษาหมู่บ้านตามคติความเชื่อที่สืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษชาวกะเหรี่ยง ต่อด้วยพิธีล้างต้นโพ ขอขมาต้นโพ โดยทุกคนจะนำน้ำสะอาดที่บรรจุอยู่ในกระบอกไม้ไผ่ พร้อมน้ำขมิ้นส้มป่อย มาทำการล้างรากและลำต้นของต้นโพ ก่อนที่จะนำไม้ไผ่ที่เตรียมเอาไว้มาทำพิธีค้ำต้นโพ นำดอกไม้ธูปเทียนมาสักการบูชาต้นโพ ทั้งนี้ที่มาของพิธีรดน้ำและขอขมาต้นโพนั้นสืบทอดกันมาตั้งแต่เมื่อครั้งที่ชาวกะเหรี่ยงรับศาสนาพุทธมาจากชาวมอญ
งานประเพณีสงกรานต์เนี่ยวันนี้มีหลายกิจกรรมด้วยกัน แล้วก็เรามองเห็นภาพรวมที่มันมีความน่ารักและมีเสน่ห์ค่ะ คือทุกคนอ่ะทั้งผู้สูงอายุทั้งพ่อแม่ทั้งเด็กน้อยๆอะนะคะ ก็มาร่วมทำกิจกรรมกันทั้งหมดเลยแล้วก็มีการแต่งกายด้วยชุดกะเหรี่ยงอะค่ะ แล้วก็การใช้เอ่อดอกไม้เทียนที่เป็นกรวยดอกไม้เล็กๆอะนะคะ กับเทียนนะคะที่ชาวบ้านเขาทำกันเองในครัวเรือนนะคะ เป็นความแบบ คือเราเราปกติเราจะไปซื้อเทียนจากที่อื่นมาใช่ไหมคะแต่ที่เนี่ยเขาทำเทียนอันเล็กๆกันเองนะคะมาใช้
ช่วงเช้าช่วงเช้า
เรื่องของ
ช่วงบ่าย
การ อ่าใช้ไม้ไผ่ค้ำยันโพค่ะ โพ
กิจกรรม
มัน ศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านในเรื่องของขนบประเพณีทางพุทธศาสนานะคะค่ะ แล้วก็มีการใช้กระบอกไม้ไผ่อะค่ะเป็นตักน้ำในลำห้วยโลที่เนี่ยแล้วก็มารดต้นโพค่ะเพื่อความเป็นสิริมงคล แล้วก็มีกิจกรรมการปล่อยปลาเอ่อปลาที่หมู่บ้านคือตัวโตเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็อยู่ในลำห้วยคือแบบ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ อ่าในส่วนของชาวบ้านเองเนี่ยค่ะเขาใช้วิธีการว่าทุกคนนะหอบเสื่อมาปูที่พื้นแล้วก็มาทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ ส่วนพระสงฆ์แล้วก็การสื่อสารเนี่ยค่ะ ใช้ภาษากะเหรี่ยงค่ะ เพิ่งเคยเห็นที่นี่เป็นที่แรกเลยนะคะก็จัดกันวันที่ สิบสอง เมษายนค่ะ มีกิจกรรมตั้งแต่ เช้าแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งนะคะ ที่มีเรื่องราวน่าสนใจก็บอกว่าหมู่บ้านเสน่ห์พ่องเนี่ยค่ะ เป็น อ่าเมืองเมืองเก่าของสังขละบุรีอะค่ะ เป็นหนึ่งในหลาย ๆ หัวเมืองของเมืองกาญอะนะคะ เพราะฉะนั้นจึงมีเรื่องราวเกี่ยวกับเอ่อ ในหลวงรัชกาลที่สามที่พระราชทานเครื่องแต่งกายเรียกว่าเครื่องทรงเครื่องแต่งกายให้กับท่านเจ้าเมืองนะคะ แล้วก็มีพระ หยกขาว ค่ะพระหยกขาวที่เป็น อ่าพระพุทธรูปเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของชุมชนนะคะ ก็จะมีการสรงน้ำพระกันด้วยค่ะ ซึ่งปกติอะท่านจะอยู่ใน ในในห้องที่เป็นกระจก ทึบหมดอะนะคะ แต่วันเนี้ยจะได้มีโอกาสสรงน้ำพระพุทธรูปหยกขาวค่ะ